Blitz Error What's up bro เจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ด้วยนะครับผมสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับผมสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่ทุกคนฮือฮากันมากนะครับผมล่าสุดนะครับมีโก107เข้ามาสู่เกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับแพ็กวันจันทร์นะครับ epic ใหม่นะครับผมหลายๆคนก็ตามล่ากันนะครับวันนี้ผมมารีวิวโกนะครับมาดูกันว่าโก107นะครับจะเทพจะเหนียวจะเซฟได้สักขนาดไหนนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับใครยังไม่ติดตามนะครับกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ร่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโกที่มีค่าพลัง 107 นะครับตัวแรกของเกม eFootball เลยนะฮะ Edwin van der Sar ครับผมนะฮะ มาดูกันครับว่าจะเทพขนาดไหนนะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับ Edwin van der Sar โคตรหล่อของเรานะครับผม ผู้รักษาประตู 107 นั่นเองนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คลิปนี้ผมค่อนข้างอยากนำเสนอนะครับผม ร้อยเดียวนะครับผมทีเดียวแตกนะครับครั้งแรกเลยนะครับรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยนะครับผมพระเอกของเรามาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูไส้ในกันนะครับ ค่าพลังเริ่มต้นนะครับอยู่ที่106นะครับถ้ายังไม่ได้ใส่ booster ใดๆนะฮะเพื่อนๆครับผม นี่ฮะได้ประมาณ106ครับเริ่มต้นนะครับผม Edwin van der Sar นะครับส่วนสูง197นะครับขาดอีกนิดเดียวก็จะ2เมตรแล้วนะครับอายุ37ปีนะครับ เลเวลอยู่ที่เลเวล30นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ปี 2007-2008 นะครับผมเป็นสไตล์ attacking goalkeeper นะครับนักเตะจากสัญชาติเนเธอร์แลนด์นะครับค่าพลังนะครับจะโดดเด่นอยู่ที่ GK Awareness แล้วก็ GK Parrying นะครับสูงสุดอยู่ที่ 98 นะครับเพื่อนๆค่าพลังการ jumping ก็อยู่ที่ 85 นะครับผมเสียดายที่ร่างนี้ยังไม่มีสกิลพิเศษนะครับของผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นหน้าที่เป็นที่น่าเสียดายนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นการ์ดตัวแรกนั่นเองนะครับผมก็พี่โคก็อาจจะยังกักอยู่นะครับอาจจะมีร่างต่อๆไปเข้ามาอีกแน่นอนหรือเปล่านะครับผมก็อาจจะมีนะและก็ที่เสียดายมากกว่านะครับคือผมสุ่มไม่ได้ booster ของผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆน่าเสียดายจริงๆฮะถ้าเกิดว่าเราใส่นะครับ booster ตรงสายนะครับก็จะ ทำให้ค่าพลังนะครับตันไปที่ 99 นะครับเมื่อกี้มันได้ 98 ใช่ไหมครับผมอ่ะก็ถ้าเรามี booster ตรงสายนะครับแต่ในเกมก็จะโชว์เป็น 107 เหมือนกันนะครับผม ก็ขอรีวิวแบบนี้แล้วกันนะครับผม ไปเริ่มกันครับผม ที่แมตช์แรกกันเลยฮะ Edwin van der Sar 107 นะครับมาดูกันว่าจะโหดจะเซฟจะเหนียวกันแค่ไหนนะครับ เราจะพยายามนะครับหาจังหวะช็อตเด็ดนะครับที่ได้โชว์ประสิทธิภาพนะครับของผู้รักษาประตูนะครับจังหวะนี้ก็กระโดดกันไปแบบชิวๆฮะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ AI เรียนรู้ไปก่อนนะครับกับแมตช์แรกนะครับ มาดูว่าจะมีการการรวนหรือเปล่านะครับรีวิวแบบไม่อวยเลยนะครับแต่จังหวะนี้ครับผมบึ้มโอ้โหนะฮะจังหวะนี้รับได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับเจ้ากระต่ายของเรานะครับ พี่โค <laughs> ก็เคยได้โปรโมทอยู่นะครับว่าเป็นกระต่ายแห่งขั้วโลกเหนือนะครับผมนะ จังหวะนี้ครับจุดแทงเข้าไปแล้วก็โอ้โหนะครับเบลซัดไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โหนะฮะ กาเรตเบลครับร่างนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม ไม่ใช่ตัว LB นะครับ <laughs> อันนี้เป็นตัวเก่าครับผม นะครับตัวเก่าก็ดีเหมือนกันนะใช้ได้อยู่ครับ ใครที่ไม่พลาดกิจกรรมนะครับยินดีด้วยนะครับถ้าคุณมีร่างนี้ใช้งานอยู่นะครับใช้งานได้เลยนะครับผมแกเรตเบลนะครับร่าง CF เนี่ยนะครับจังหวะนี้ลื่นล้มครับผมคิดเรน เดอะบรอยนะครับเดอะบรอยเต้นลงไปเต้น B-boy นะครับนี่ครับนะครับ สงสัยกลัวคนดูจะเหงายังไงไม่รู้นะครับผมก็เลยลงไปเต้น B-boy โชว์ซะเลยนะครับผมเดอะบรอยเต้น B-boy โชว์เอ้ยไม่ธรรมดาครับ <laughs> สีสันครับสีสันครับ ไปกันต่อครับจังหวะนี้ ก็จะพยายามนะครับตัดจังหวะเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกโด่งนะครับก็สามารถนะครับรับได้แบบแม่นยำนะครับผม Edwin van der Sar ของเรานะครับผมโอ้โหนะครับค่าพลัง107ตัวแรกนะครับผมถือว่าทำได้ดีครับในแมตช์แรกครับผมจังหวะนี้ครับผมโอ้โหนะฮะ กระโดดได้ดีครับเพื่อนๆครับผมนี่ฮะ ความไวนะครับผม อยู่ที่ 98 99 นะครับผมอัตรา GK Awareness นั่นเองนะครับผม GK Awareness นะครับก็คือความว่องไวนะครับถ้าแปลไม่ผิดนะ เร็วจัดเลยนะครับผม ถือว่า ปฏิกิริยาตอบรับนะครับของผู้รักษาประตูนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ในแมตช์แรกนะครับต้องดูกันหลายๆจังหวะนะครับจังหวะนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ จังหวะที่ยิงไกลแบบนี้ครับรับได้สบายอยู่แล้วนะครับผมโอ้โหปัดออกไปแบบชิวๆนะครับ โอ้โหปัดไปอีกรอบหนึ่งแล้วเพื่อนๆครับผม ซัดไปต่อก็ยังจับได้นะครับผมนี่ครับ ไม่ธรรมดาครับ ก็รีวิวแบบไม่อวยนะครับดูไปตามเนื้องานเลยนะครับ ในจังหวะต่างๆนะครับผม สำหรับใครที่มีโอลิเวอร์คานอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าไม่จำเป็นต้องเปิดทุกแพ็คก็ได้นะครับ แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆเลยนะครับบางคนอาจจะประหยัดงบนะครับเพื่อไปเปิดแพ็คหน้านะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าถ้าใครเป็นสาย full team แมนยูก็ต้องห้ามพลาดอยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตู107นะครับตัวเดียวตัวแรกของแมนยูและจังหวะนี้เข้าไปเฉยครับผม จังหวะแรกนะครับผมโอ้โหนะแกเรตเบลครับบึ้มนะครับโอ้โห Blitz Error นะครับผมสวยจัดครับลูกนี้ฮะยืนยิงแบบเงียบๆนะครับแต่ก็เน้นๆนะครับไม่พูดไม่จานะครับซัดปังเข้าไปเลยนะครับผม <laughs> โอ้โหนะครับนิ่งแต่ชัวร์ครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นแมตช์แรกนะครับก็สังเกตว่าใช้ได้เลยนะครับ Edwin van der Sar ร่างนี้นะครับ ก็จะยืนคุมเสาตลอดเลยนะครับสังเกตดูครับ ถึงแม้จะเป็น attacking ก็ตามนะครับเนี่ยจะยืนคุมเสาอยู่นะประมาณนี้และจังหวะนี้ครับผม โอ้โหนะครับล้มไปก่อนนะครับลูกแบบนี้นะครับไม่ว่ากันนะครับโดนเสียบแล้วก็ล้มขึ้นไป อันนี้ไม่ทันจริงๆนะครับ บางคนก็บอกเฮ้ยทำไมมันกากมันรั่วมันหลุดจังหวะนี้ไม่ว่ากันนะครับ ก็โดนเสียบแล้วก็ล้มนะครับลุกไม่ทันจริงๆจังหวะนี้ก็ถือว่า พลาดกันได้นะครับไม่อวยครับก็มีจังหวะพลาดเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับซัดมึมซัดมึมโอ้โหนะโดนสกัดไปก่อนครับ ในบางจังหวะนะครับที่มันโดนเสียบแบบนี้นะครับต่อให้โกส่วนสูง300นะครับผม ก็เอาไม่อยู่ครับผมล้มครับ โอ้โหจังหวะนี้ก็เหมือนกันครับ หลุดเดี่ยวนะครับจังหวะนี้หลุดเดี่ยวครับผมแล้วก็โดน ไซด์ข้างไปนะครับยิงแบบปั่นนะครับอันนี้ก็รับไม่ทันนะครับเราต้องดูบางจังหวะที่แบบ ลูกเซฟแบบปาฏิหาริย์นะครับหรือว่าแบบ ยิงซ้ำนะครับบ่อยๆนะครับหรือว่าลูกที่แบบฉุกละหุกนะครับผมหรือแบบยิงแบบเร็วๆนะครับแต่ถ้าหลุดเดี่ยวแบบนี้ก็รับได้ค่อนข้างยากครับไม่ว่าจะเป็นโกตัวไหนนะครับของ eFootball นะครับจะเป็น ปีเตอร์เช็คหรือว่าจะเป็นโอลิเวอร์คานถ้าแบบเจอตัวก็ยากเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปยาวๆครับคลิปนี้นะครับผม ก็จะตัด highlights มาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ผู้รักษาประตูใช้โกตัวไหนอยู่นะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับอยากคอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมเล่าเรื่องราวนะครับแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับได้ฟังกันนะครับผมก็พวกเราก็จะเป็นสาย eFootball เหมือนกันนะครับผมทั้งสายเติมสายฟรีนะครับเราเป็นเพื่อนกันนะครับผม และในจังหวะนี้ครับผมกาเรตเบลครับโอ้โหปั่นครับผม ปั่นอย่างสวยนะครับแต่ว่าระยะอาจจะใกล้ไปหน่อยแล้วก็เตะแรงนะครับข้ามคานไปครับ จังหวะนี้เรามาดูจังหวะเกมรับผมจังหวะนี้ครับผมยิงบึ้มโอ้โหรับได้ครับผมนี่ครับปฏิกิริยาครับผม ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเพื่อนๆนะฮะถึงจะจับไม่อยู่นะครับแต่ก็เอาขาสกัดไว้ได้นะครับผม บางคนบอกว่าเอ้ยมันยิงตรงโกหรือเปล่านะเอ้าจังหวะนี้ก็ยังได้อีกครับผมเนี่ยเอาหัวเข่านะครับผมย่อครับสายย่อปึ๊บสายย่ออึ๊บนี่โอ้ไม่ธรรมดาครับผม <laughs> โก107นะครับเหนียวเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง What's up bro ผมว่าช็อตเมื่อกี้แหละครับที่เขาเรียกว่าช็อตเด็ดช็อตปาฏิหาริย์จริงๆนะครับสายย่อก็มาว่ะเพื่อนๆโอ้โหนะนี่ฮะ ย่อสายย่อครับนี่ฮะ สบายสบายเลยครับถ้า ลูกยิงแบบยาวๆแล้วโอ้โหลิ้นพันกันไปหมดเลยนะครับผม หลายรอบแล้วนะ <laughs> ที่พูดผิดพูดถูกลิ้นพันกันไม่ใช่อะไรหรอกครับผม โดนเกลือบ่อยครับผมโดนของเค็มครับ เรียกว่าสุ่มเกลือมาหลายหลายแพ็คหลายดีแล้วนะครับผมแต่วันนี้ครับร้อยทองทีเดียวแตก What's up bro สุดยอดนะครับผม double touch ซัดปังจังหวะนี้หลุดแต่ก็ยังเซฟได้ครับทุกคน ไว้อยู่นะครับผมนะ จังหวะหลุดก็สามารถรับได้ครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่ายืนนิ่งนะครับ ก็จะเป็น goal attacking goalkeeper นะครับผมจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะ รวดเร็วจริงๆครับมาดูอีกทีครับผมจังหวะนี้ครับ กระโดดชุบนี่ครับผมโอ้โหนะ เจ้ากระต่ายน้ำแข็งขั้วโลกนะครับผมกระต่ายภูเขาขั้วโลกนะครับผมบึ๊บนี่ฮะผม เร็วจริงๆครับ Edwin van der Sar นะครับผม ช็อตเด็ดๆก็มีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เริ่มได้เห็นประสิทธิภาพของโก107แล้วนะครับถึงแม้ค่าพลังไส้ในครับจะดูไม่เวอร์วังนะครับผมนี่ฮะอย่างจังหวะนี้ครับผม นี่ฮะอ่านเกมแล้วก็วิ่งออกมาเตะแบบนี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ เตะแบบเกินครึ่งสนามแต่ก็ยังวิ่งมานะครับเฮ้ย AI ผมว่ามันฉลาดนะครับเพื่อนๆนะ AI มันคาดการได้ล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็ Edwin van der Sar นะครับก็วิ่งมาเตะสกัดทิ้งไปนั่นเองนะครับสุดยอด what's up bro จังหวะนี้บึ้มโอ้โหนะ บึ้มโอ้โหดร็อกบาร์นะครับผมเป็นร่างที่สุ่มยากที่สุดใน eFootball ภาคที่แล้วนะครับผม <laughs> บางคนยังไม่ได้ตั้งแต่ภาคที่แล้วเลยนะฮะจังหวะนี้ปั่นครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมแกเรตเบลนะครับจังหวะนี้นะครับผม Blitz Curler โอ้โหอย่างสวยเพื่อนๆร่างนี้นะครับ โอ้โหนะ ร่างนี้ก็แจ่มเหมือนกันครับบึมโอ้โห สวยจัด What's up bro โอ้โหนะร่างนี้ก็เด็ดเหมือนกันครับ เป็นร่าง CF นะครับแกเรตเบลครับผมโอ้โหนะค่าพลัง overall อยู่ที่101นะดร็อกบาแทงลูกนี้ไปแกเรตเบล double touch ซัดปัง ไม่เข้าครับผม <laughs> แกเรตเบลรู้สึกว่าจะมาแรงเหลือเกินนะครับผม นี่อยากรู้เหมือนกันครับว่าร่าง LB จะโหดขนาดไหนนะครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหนะ โดนเบคแฮมของเรานะครับผมปั่นโค้งครับ จังหวะนี้รับไม่ได้จริงๆนะครับ นะฮะ ลูกเป็นวิถีโค้งครับเพื่อนๆนี่ครับกระโดดไปแล้วแต่ก็สุดมือนะครับสุดแต่มือจะไขว่จะคว้าโอ้โหนะลูกนี้ไม่ว่ากันครับพี่เบคแฮมของเรานี่ตีนหนักครับแล้วก็ยิงลูกโค้งแบบ น่าจะอยู่ที่ curve ค่า curve อยู่ที่100หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับร่างนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถือว่ายิงหนักได้เรื่องนะครับผมพี่มาดเบคแฮมของเรานะครับจังหวะนี้ซัดปังโอ้โหนะ เหมือนจะเบาครับผมฮะ ดังอยู่แต่คนภาคนะครับผมเสียงผมดังไปหน่อยนะ <laughs> หมดเวลาการแข่งขันนะครับผมเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ กับร่างนี้นะครับผมโก107ตัวแรกของ eFootball นะครับผมเพื่อนๆดูแล้วชอบกันไหมครับผมถูกใจหรือเปล่านะครับผม รู้สึกยังไงครับหลังจากดูคลิปนี้แล้วนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับผม เราจะกลับมาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องให้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม Edwin van der Sar นะครับ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย What's up bro?